สวัสดีครับ ในคลิปนี้นะครับเราก็มาอยู่กันในหัวข้อกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ซึ่งเป็นหัวข้อที่สองในหน่วยการเรียนรู้ที่สาม กระบวนการออกแบบเชิงวิศวกรรมนะครับ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์คืออะไรนะครับ หลายๆคนอาจจะเคยได้ยินคำว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์มาบ้างแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายของมันเนาะว่ากระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยคืออะไร กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเป็นการพิสูจน์นะครับ เพื่อให้เกิดการยอมรับในความรู้ใหม่ โดยใช้พื้นฐานจากความรู้เดิมที่มีอยู่นะครับ ซึ่งไอความรู้เดิมที่มีอยู่เนี่ยบางครั้งมันอาจจะไม่สามารถที่จะอธิบายนะครับ หรือว่าองค์ความรู้ องค์ความรู้ใหม่เนี่ยที่เกิดมาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยไม่สามารถใช้ความรู้เดิมเนี่ยอธิบายได้นะครับ กระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยก็เลยจะต้องมีการตั้งสมมุติฐานนะครับ เพื่อการออกแบบกระบวนการหาข้อพิสูจน์ แล้วก็เอาไปทำการทดลอง เพื่อเอามายืนยันว่าความรู้ใหม่เนี่ยนะครับ มันสามารถอธิบายได้ด้วยวิทยาศาสตร์นะครับ เราก็จะเอาผลการทดลองนะครับ ที่ทำการทดลองตามกระบวนการแล้วเนี่ยมาผ่านกระบวนการคิดวิเคราะห์นะครับ อย่างมีตรรกะ มีเหตุผล มีจริงมีเท็จนะครับ วิเคราะห์กันด้วยหลักตรรกะเหล่านี้นะครับ หลักเหตุผล แล้วสังเคราะห์นะครับ เป็นความรู้ใหม่ที่ปราศจากข้อโต้แย้งใดๆนะครับ ซึ่งกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยนะฮะเมื่อมีความรู้ใหม่เกิดขึ้นมานะครับ ถ้ามันเป็นตีตกความรู้เดิมไป ความรู้เดิมเนี่ยก็จะถูกตีตกไปทันทีนะครับ ก็จะยึดความรู้ใหม่เนี่ยเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าไอ้ความรู้ใหม่ที่เกิดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องผ่านกระบวนการที่น่าเชื่อถือแล้วก็พิสูจน์ได้นะครับ แล้วก็สามารถอธิบายความเป็นมานะครับของความรู้ใหม่เนี้ยนะครับ บนพื้นฐานความรู้เดิมได้อย่างมีเหตุผล จะมาโมเมบอกว่าฉันทำการทดลองได้แบบนี้ แต่ว่าไม่สามารถทำพิสูจน์ซ้ำได้เนี่ยก็ไม่มีความน่าเชื่อถือนะครับในเรื่องของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์สำหรับขั้นตอนของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ มีอะไรบ้างนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับก็คือตั้งคำถามจากการสังเกตหรือว่าตั้งปัญหาจากการสังเกตนะครับ ขั้นตอนถัดไปนะครับก็คือเป็นการตั้งสมมุติฐาน สมมุติฐานคืออะไรนะครับ ก็คือเหมือนกับการคาดเดาผลการทดลองนะครับ แต่ว่าต้องคาดเดาโดยอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงนะครับ ขั้นตอนที่สามนะครับ เป็นขั้นตอนการออกแบบการทดลองนะครับ ซึ่งในขั้นตอนนี้เนี่ยเราจะต้องออกแบบวิธีการที่เราจะใช้ในการหาคำตอบของคำถามที่เราตั้งไว้นะครับ หรือว่าจากปัญหาหรือว่าจากสมมุติฐานที่เราตั้งเอาไว้นะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ วิเคราะห์ข้อมูลและสร้างข้อสรุปที่ค้นพบนะครับ เมื่อเราได้ผลจากการทดลองมาแล้วเรียบร้อยนะครับ เราก็เอาผลการทดลองเหล่านี้นะครับ มาวิเคราะห์ข้อมูลนะครับ แล้วก็สร้างเป็นข้อสรุปที่เราค้นพบได้จากการทดลองนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก็คือตรวจสอบข้อมูลที่ค้นพบและเผยแพร่นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้นะครับเป็นหนึ่งในกระบวนการที่สำคัญมากนะครับ เนื่องจากว่าการทดลองทางวิทยาศาสตร์เนี่ย เมื่อเราได้การค้นพบเรื่องใหม่ๆขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะต้องมีการเผยแพร่ออกไปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้กับนักวิทยาศาสตร์ท่านอื่นๆที่ ไม่ได้ทำการทดลองพร้อมกันกับเรา แต่ต้องการที่จะนำการทดลองของเราเนี่ยไปใช้ในกระบวนการอื่นๆต่อไปนะครับ ซึ่งหลังจากที่เราเผยแพร่ไปแล้วเนี่ย บางครั้ง ข้อมูลที่เราได้มาจากการทดลองของเรานะครับ มันอาจจะไม่ใช่ ที่สุดเสมอไป หากมีการค้นพบว่า ผลการทดลองของเราเนี่ยนะครับ ไม่เป็นจริงหรือว่า มีทฤษฎีใหม่มารองรับ มีการทดลองใหม่ๆมารองรับนะครับ ก็จะนำไปสู่ กระบวนการแรกอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือตั้งคำถามจากการสังเกตว่า ความรู้เดิมของเราเนี่ยมันใช้ไม่ได้แล้วนะครับ เราจะต้องมีการสร้างองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมาโดยใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ มันก็จะวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่ง อย่างที่อดีตที่ผ่านมานะครับ ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราไม่ได้มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เท่านี้นะครับ แต่ก็เกิดจากการที่ใช้กระบวนการทางวิทยาศาสตร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจนกระทั่งค้นพบ ข้อสรุปใหม่ๆ ซึ่งในปัจจุบันนี้เองก็ยังมีการทำการทดลองทำการวิจัยอะไรต่างๆเหล่านี้อยู่ ตัวอย่างนะครับของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์นะครับ เอาขั้นตอนแรกนะครับ ตั้งคำถามจากการสังเกตนะครับ ตัวอย่างง่ายๆเลยก็คือ เรา ตั้งคำถามว่าแสงอาทิตย์เนี่ยมีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้หรือไม่นะครับ วิธีการตั้งสมมุติฐานนะครับ ขั้นต่อไปก็คือ แสงอาทิตย์มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ อันนี้เราตั้งสมมุติฐานไว้ก่อนนะครับ เหมือนเหมือนเป็นการคาดเดาผลการทดลองล่วงหน้านะครับ แต่ว่าการคาดเดานี้นะครับ จะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริง แล้วก็ความเป็นไปได้ ขั้นตอนที่สามนะครับ ในการออกแบบการทดลองเนี่ย จริงๆแล้วเราสามารถดีไซน์การทดลองได้หลากหลายมากนะครับ เพื่อที่จะใช้ในการตอบสมมติฐานหรือว่าตอบปัญหาของเรานะครับ การออกแบบการทดลองเนี่ยจะต้อง ครอบคลุมนะครับ ตัวแปรเพื่อตอบสมมติฐานได้ ถ้าในกรณีนี้นะครับ เราต้องการจะดูผลของแสงอาทิตย์นะครับ ที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของต้นไม้ การทดลองของเราก็จะต้องมีต้นไม้ชนิดเดียวกันนะครับ ให้น้ำเหมือนกันนะ สองต้น ต้นหนึ่งปลูกในร่ม อีกต้นหนึ่งปลูกกลางแดดนะครับ เราก็จะสามารถ ดูผลการทดลองได้ว่าต้นที่อยู่ในร่มกับต้นที่อยู่กลางแดดเนี่ยมันมี การเจริญเติบโตแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับ วิเคราะห์ข้อมูลและสร้างข้อสรุปที่ค้นพบนะครับ ก็หลังจากที่เราได้ทำการทดลองแล้วนะครับ เราก็เก็บบันทึกผลการทดลองนะครับ อย่างเช่นอาจจะ เป็นเรื่องของความสูงของต้นไม้นะครับ เราก็เอาผลที่ได้จากการทดลองเนี่ยมาวิเคราะห์แล้วก็สรุปผลนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือตรวจสอบข้อมูลที่ค้นพบและเผยแพร่ไปนะครับ เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้นะครับ อย่างที่ได้พูดไป อันนี้ก็เป็นตัวอย่างนะครับของกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ที่ ใช้ในการค้นหาคำตอบนะครับ แล้วก็เป็นการ สร้างองค์ความรู้ใหม่ๆ เพื่อให้กระบวนการทางวิศวกรรมเนี่ยนำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ไปใช้งานต่อนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ สวัสดีครับ